อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ต่อสัญญายาว ลิเวอร์พูลประกาศจับกัปตันเฮนเดอร์สันต่อสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบห้า ตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้หงแดงไม่เน้นซื้อ ลิเวอร์พูลประกาศจับจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมคนเก่ง ขยายสัญญาตามอลิซงเบเกอร์ ฟาบินโย เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ แอนดรูโรเบอร์สัน และเวอร์จิลฟานไดเรียบร้อยแล้ว ลิเวอร์พูลประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการว่าได้จับจอร์แดนเฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีม ต่อสัญญาระยะยาวออกไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า แทนที่สัญญาฉบับเดิมที่จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา จอร์แดนเฮนเดอร์สันในวัย สามสิบเอ็ด ปี ย้ายจากซันเดอร์แลนด์มาอยู่กับหงแดงเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด โดยในช่วงแรกเจ้าตัวยังโชว์ฟอร์มไม่ออก จนเกือบจะถูกขายทิ้ง ก่อนที่จะกลับมาพิสูจน์ตัวเองได้จนได้เป็นกัปตันทีม และจนถึงเวลานี้เจ้าตัวลงสนามในทุกรายการไปแล้ว สามร้อยเก้าสิบสี่ นัด ทำไปได้ สามสิบ ประตู รวมถึงได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษได้เปิดเผยหลังต่อสัญญาว่า ทุกๆปีมันเหมือนเดิม ทุกปีเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ฤดูกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดรออยู่ข้างหน้า ผมยังคงรู้สึกกระหายเหมือนที่เคยเป็น ผมรู้สึกกระหายเหมือนตอนที่ผมเดินเข้ามาครั้งแรกเมื่อสิบปีที่แล้ว เพื่อพิสูจน์ให้ผู้คนเห็นว่าผมสมควรที่จะอยู่ที่สโมสรฟุตบอลแห่งนี้ และทุ่มเททุกอย่างเพื่อตราสโมสรและแฟนบอล และเพื่อกันและกันในที่แห่งนี้ ถ้าพวกเราทำอย่างนั้น ผมเชื่อว่าพวกเรามีโอกาสที่ดีที่จะประสบความสำเร็จ กัปตันหงแดงกล่าว โดยในช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลได้จับนักเตะคนสำคัญต่อสัญญาระยะยาวไปแล้วหลายราย โดยนอกจากจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้ว ก็ยังมีอลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งชาวบราซิเลียน ฟาบินโยกองกลางตัวรับทีมชาติบราซิล เวอร์จิลฟานไดปราการหลังชาวดัตช์แอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็กขวาทีมชาติอังกฤษด้วย กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง โอซานคาบักลาชาลเก้ซบนอริชแบบยืมตัว โอซานคาบักปราการหลังทีมชาติตุรกี ย้ายจากสโมสรชาลเก้ศูนย์สี่มาร่วมก๊วนนอริชซิตี้ ในเบื้องต้นด้วยสัญญายืมตัวเรียบร้อยแล้ว พร้อมเปิดใจว่าเจ้าตัวรู้สึกแฮปปี้สุดๆ ที่ได้คัมแบ็กสู่เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้ง นอริชซิตี้สโมสรน้องใหม่หน้าเก่าในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าพวกเขาได้เซ็นสัญญายืมตัวโอซานคาบัก เซนเตอร์แบ็กทีมชาติตุรกีของชาลเก้ศูนย์สี่มาใช้งานเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาล พ่วงออปชั่นในการซื้อขาดเรียบร้อยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยโอซานคาบักปราการหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปี จะได้สวมเสื้อหมายเลข สิบห้า ให้กับทีมนกขมิ้นเหลืองอ่อน เพื่อสู้ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ ขณะที่ทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวคนดังแห่งวงการลูกหนัง ได้รายงานเพิ่มว่านอริชซิตี้นั้นจะต้องจ่ายเงินจำนวน สี่ ล้านยูโรให้กับชาลเก้ เพื่อเป็นค่ายืมตัวคาบัก โดยที่มีออปชั่นซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าที่ราคา สิบสี่ ล้านยูโร โดยครั้งนี้ถือเป็นการคัมแบ็กสู่เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษสำหรับคาบัก เนื่องจากช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้ว เจ้าตัวถูกลิเวอร์พูลยืมตัวมาใช้งาน และได้ลงเล่นให้กับทัพหงส์แดงไปทั้งสิ้น สิบสาม นัด ผมรู้สึกมีความสุขมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ โอซานคาบักกล่าวเปิดใจ ผมเคยเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้วเมื่อฤดูกาลก่อน และผมก็สนุกมากๆ ดังนั้นผมจึงอยากมาเล่นในลีกแห่งนี้อีกครั้ง และนั่นก็คือเหตุผลที่ผมได้มาอยู่ที่นี่ ผมกำลังตั้งตารอที่จะได้เล่นต่อหน้าแฟนๆ และเราก็จะพยายามทำงานอย่างหนัก เพื่อเก็บชัยชนะ เพื่อเก็บแต้ม และทำให้แฟนบอลของพวกเรามีความสุข โอซานคาบัก อดีตนักเตะยืมตัวของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ เวอร์จิล ฟานไดค์สุดปลื้มได้คืนทัพฮอลแลนด์หนแรกในรอบปี เวอร์จิล ฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมชาติฮอลแลนด์ ยอมรับว่าตัวเขารู้สึกดีใจมาก ที่ได้กลับมารับใช้ทีมชาติของเขาเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง เดือน หลังจากที่ต้องหายหน้าหายตาไป เพราะว่าอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หัวเข่าด้านหน้า จนต้องพลาดทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบ ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยเวอร์จิล ฟานไดค์นั้นติดทีมชาติหนสุดท้ายเมื่อตุลาคมปีก่อน และหลังจากนั้นตัวเขาก็โชคร้ายได้รับบาดเจ็บหนักตอนรับใช้สโมสรลิเวอร์พูลในเกมที่พบกับเอเวอร์ตัน จนต้องผ่าตัดใหญ่และหายหน้าไปร่วม สิบ เดือน เพิ่งจะฟื้นมาเคาะสนิมในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมา ดังนั้นการที่ถูกเฮดโค้ชหลุยส์ฟานกัลเรียกไปรับใช้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์อีกครั้ง เพื่อลงเตะในรายการฟีฟ่าเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกนัดที่สาม ที่เนเธอร์แลนด์จะพบกับนอร์เวย์ มอนเตเนโกรและตุรกี ในช่วงเดือนกันยายน ย่อมสร้างความตื่นเต้นให้กับเจ้าตัวพอสมควร ผมรู้สึกดีเลย มีความสุขมากๆที่ได้กลับมา มันเป็นเวลานานมาแล้ว ตั้งตารอกลับมาเล่นอีกครั้ง ผมหวังว่าจะทำสัปดาห์นี้ให้เป็นสัปดาห์ที่ยอดเยี่ยม เวอร์จิล ฟานไดค์ให้สัมภาษณ์กับ ทวิตเตอร์ อย่างเป็นทางการของสมาคมฟุตบอลดัตช์ กว่าจะได้กลับมาเล่นบอลจริงจัง ผมทำงานอย่างหนักมาก โดยเฉพาะในเกมแรกที่จะต้องเคี่ยวทั้งร่างกายจิตใจ และก็โชคดีที่สามารถเล่นแมตช์อย่างเป็นทางการมาแล้วสามนัด หวังว่ามันจะสามารถดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่น เรื่องทีมชาติเนเธอร์แลนด์แน่นอนว่าคิดมากๆ การต้องดูทัวร์นาเมนต์ยูโรผ่านโทรทัศน์ที่บ้าน บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ลำบากใจ ผมคิดถึงการได้อยู่ร่วมกันกับพวกพ้อง เป็นผู้นำทีม สวมเสื้อแข่งตัวนี้ ดังนั้นพอได้หวนมาติดธงก็รู้สึกมีความสุขมากจริงๆ โดยแผนการเล่นของหลุยส์ฟันเกานั้น เป็นการเล่นในรูปแบบสามปราการหลังตัวกลาง และมีช้อยเซนเตอร์แบ็กกับสต็อปเปอร์ที่เรียกมารวมตัวกัน หก คน มีความเป็นไปได้ที่แข้งวัย สามสิบ ปี อาจจะต้องเล่นจนครบ สาม แมตช์ในรอบสัปดาห์เลยทีเดียว อดีตแข้งชี้ฮาวิเอเลียตยังเทียบชั้นไวนาดุมไม่ได้ แดนนี่มิลอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษ เชื่อว่าฮาวิเอเลียตกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลยังไม่สามารถก้าวขึ้นมาทดแทนการขาดหายไปของจอร์จินิโยไวนาดุมได้ ตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นของลิเวอร์พูล โดยถึงแม้ว่าดาวรุ่งวัย สิบแปด ปี จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับหงส์แดงเป็นเกมที่สองติดต่อกันแล้ว และยังได้รับคำชมจากแกรี่เนวิลกูรูของทางสกายสปอร์ต แต่มิลก็เห็นว่าตัวเขายังต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะฝีเท้าอีกระยะ เพื่อก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีม เขายังต้องการเวลาอีกสัก สองถึงสาม ปี มันมีความแตกต่างอย่างมากกับการลงเล่นไปแค่ สองถึงสาม เกม กับการโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม การก้าวขึ้นมาทดแทนได้อย่างเต็มตัวนั้นยังเป็นไปไม่ได้ในเวลานี้ เขายังห่างไกลกับระดับของไวนาดุมอยู่มาก แน่นอนว่าเขามีศักยภาพ แต่คนไม่มีวันรู้ว่านักเตะดาวรุ่งพวกนี้จะพัฒนากันได้เร็วขนาดไหน แดนนี่มิลอดีตปราการหลังทีมชาติอังกฤษให้สัมภาษณ์ สื่อเผยลิเวอร์พูลอาจจะต้องเสียไมเคิลเอ็ดเวิร์ดหลังจบฤดูกาลนี้ มีรายงานข่าวล่าสุดออกมาว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดผู้อำนวยการด้านการกีฬามือทองของลิเวอร์พูลอาจจะอำลาลิเวอร์พูลไปหลังจบฤดูกาลนี้ ภายหลังจากที่สัญญาของเขาจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า จากการรายงานของลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นของลิเวอร์พูล สำหรับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนั้นถือว่าเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลตลอดในยุคหลังมานี้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เจรจาเรื่องการซื้อขายต่างๆได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นดีลการซื้อผู้เล่นที่แยบยลหรือว่าการปล่อยผู้เล่นออกไปด้วยราคาดีๆ ล้วนมาจากการเจรจาของ ซี อี โอ คนดังรายนี้ทั้งนั้น โดยเดวิดออนสไตน์นักข่าวคนดังของ The Athletic ได้ระบุว่า เอ็ดเวิร์ดได้แจ้งให้ผู้หลักผู้ใหญ่ของทางลิเวอร์พูลทราบแล้ว ว่าเขาจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสร และจะขอลงจากตำแหน่งหลังหมดสัญญา ทว่าเบื้องบนก็ยังไม่ได้อนุมัติในเรื่องนี้แต่อย่างใด และหวังว่าจะเกลี้ยกล่อมให้เจ้าตัวอยู่ช่วยทีมต่อ สำหรับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนั้นเจ้าตัวอยู่กับลิเวอร์พูลมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนที่จะได้รับตำแหน่งที่สำคัญขึ้นมาเรื่อยๆ จนกลายมาเป็นผู้อำนวยการด้านการกีฬาในปี สองพันสิบหก และได้สร้างสรรค์ผลงานที่ดีเอาไว้ให้กับทีมอย่างมากมาย แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าหลังจากที่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอำลาหงแดงไปแล้วลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าตัวนักเตะเจ๋งๆมาร่วมทัพได้เหมือนเดิมหรือเปล่าอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้และกดติดตามช่องของเราเอาไว้เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับขอบคุณครับ